สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาแล้วนะครับสององค์นะครับ เป็น ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับ หลวงพ่ออิฐปลุกเสกนะครับ เป็นรุ่น เป็นรุ่นเจริญทรัพย์นะครับ หกสี่ นะครับ นี่นะครับที่ผมบอกที่ผมทำคลิปไปที่แล้วนะครับว่า เนื้อนี้หมดวัดแล้วนะครับ ก็คือเนื้อนวะนะครับ นวะโลหะนะครับเพราะสร้างแค่เก้าร้อยกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ น้อยมากนะครับ น้อยจริงๆนะครับ จนแบบ ถือว่าเป็นเนื้อเนื้อที่ มีจำนวนจัดสร้างน้อยที่สุดนะครับรองจากพวกเนื้อทองคำอะไรพวกนี้เลยนะครับ ก็เลยหมดเร็วนะครับ แล้วก็นี่เป็นเนื้อ ซาตินนะครับ หน้ากากกระไหลนะครับ สวยๆชัดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะ ลุ้นเลขกันนะครับ ว่าผมได้เลขอะไรนะครับ คิดว่าเนื้อนวะเนี่ย อนาคตน่าจะ มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าสร้างแค่เก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยกว่าเหรียญเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะแกะนะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่ในซีนเดิมก็คือ เราจะไม่แกะออกจากซีนนะครับ แต่เราจะเห็นเลขนั่นแหละนะครับ ตาวัดชัดเจนนะครับ <coughs> แท้แน่นอน สบายใจได้ <coughs> โอ้โห นวะโลหะนี่ก็คือการผสม มวลสารทั้งเก้านะครับ มีอะไรบ้างก็ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่ายุคนี้อาจจะ ใส่ไม่เต็มสูตรเท่าไหร่ หายากนะครับ พวกมวลสารนะครับ โอเค ให้ดูกันชัดๆครับ ดูในกล้องนี่อย่างกับเนื้อเงินเลยนะ สีมัน ขาวจัง ผมลองขยับให้มันดูแดงๆ วิ้งๆหน่อยได้ไหม แต่สวยอยู่นะโหข้างหลังนี่ใสอย่างกับผิวกระจกเลยนะครับ มีโค้ดตรงไหนมั่ง ด้านหน้าไม่มีโค้ดอะไรเลยนะครับ ไม่เหมือนรุ่นอันนี้นะครับ จะมีโค้ดอยู่ด้านบนตรง ตรงขวาทางทางขวาซ้ายนี่นะครับ อ่ะ เรามาลุ้นโอ้ ตอนแรกว่าจะไม่แกะนะครับ แต่ดูซีนแตกนะครับ เห็นไหม แตกแล้วนะครับ อาจจะต้องไปหาซองมาใส่นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ผิวไม่สวยโดนอากาศนะครับ ฮึบฮึบฮึบ เก้าร้อยกว่าเหรียญผมได้เลขอะไร สามหลักครับ โอ้ ไฟตก เห็นไหมเพื่อนๆ เลขอะไรเอ่ย สามหนึ่งหก ใช่ไหมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง ใช่แล้วครับสามร้อยสิบหกนะครับ เหรียญนี้สามร้อยสิบหก แล้วก็มีโค้ด เหลงนะครับเหลงยาว อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญเนี่ยจะมีอาวุธทั้งห้านะครับ ก็จะมีตั้งแต่วชิราวุธนะครับ แล้วก็กงจักร ดวงตา แล้วก็ผ้าคาดหัว แล้วก็จบที่กระบองนะครับ ตรงนี้เป็นยันหลวงพ่อนะครับยันหลวงพ่อนะครับ อ๋อมีต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับสองโค้ด หนึ่งและสองนะครับ โอเค จบไปกับเนื้อนวะนะครับ สามร้อยสิบหก วันนี้จัดเลย เรามาดูเหรียญ ซาตินกันบ้างครับ เนื้อซาตินเนี่ย สีสวยนะครับ ไม่ค่อยใส่ ทำให้เหรียญเนี่ยมีความคมชัดนะครับ ก็เลย ชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะถ้าเอาไปแขวนห้อยเนี่ยมันก็จะเด่นแล้วก็เหมือน ทองคำเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากเลยครับโค้ดหน้าทำไมมี มี รอยตรงนี้ด้วยเนี่ยเหมือนบล็อกแตกเลยนะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ แต่ถ้าใช่ก็ ก็ดีนะครับ นี่ครับดูเห็นเห็นรอยไหมครับ เหมือนจะเป็นรอย บล็อกแตกยังไงไม่รู้นะครับ เป็นหน้ากากกระไหลนะครับหน้ากากกระไหลก็คือ จะเป็นชิ้นหน้ากากมาประกบนะครับ เนื้อซาตินก็จะชัดเจนนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับคือแบบเขาลม ซาตินมานะครับ ทำให้เหรียญเนี่ยมองชัดดูง่ายนะครับ ต่อโค้ด หนึ่งโค้ดนะครับ เหรียญนี้เลขที่ หนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์สี่นะครับสิบสี่ศูนย์สี่นะครับ โอเคนะครับ นะครับพอเป็นเหรียญซาตินเนี่ยมันจะคมชัดมากนะครับ ตัวหนังสือก็จะอ่านง่ายนะครับลาภผลพูนทวีทรัพย์กลับมาโอ้โห ชื่อรุ่นนะครับอ๋อตอนนี้โค้ดนี่จะมีอยู่แล้วนะครับโค้ดนี่น่าจะมีทุกเหรียญนะครับตรงหูเหรียญนะครับ น่าจะเป็นรอยน่าจะเป็นการปั๊มลายมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าต่อก็คือต่อ ต่อแบบนี้นะครับ อ่าชนวนซาตินอยู่ข้างหน้าแล้วก็นวะต่อโค้ดข้างหลังนะครับ โอเค นะครับ พอเป็นเหรียญซาตินเนี่ยมัน ดูดิความชัดเจนของ ลายของรอยนะครับมันดู ดูง่ายดูชัดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับรอบนี้ ผมว่าเหรียญชนวนอันเนี้ยแบบเนี้ยน่าจะยังมีอยู่ที่วัดนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องหาแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ ถ้าหาก็คือต้องไปหาตาม ศูนย์เช่าพระเครื่องนะครับหรือไม่ก็ตามกลุ่ม ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แต่ก็ดูกันดีๆนะครับตอนนี้อาจจะได้อยู่นะครับคือ ตอนนี้น่าจะยังไม่มีเก๊นะครับแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ